How to ตรวจ DNA ง่ายๆที่บ้านด้วยชุดตรวจ VITA-DNA DNA Collection Kit ค่ะ เรานะคะมาดู 5 ขั้นตอนในการตรวจ DNA กันค่ะ หลังจากเปิดกล่องมานะคะ เราก็จะเจอนี่เลยค่ะ step ที่ 1 ค่ะ ก็คือการลงทะเบียนหรือว่า Register ค่ะ คุณนะคะก็ใช้มือถือของคุณค่ะ สแกนไปที่ QR code ได้เลย กรอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ และช่องต่อมานั่นคือรหัสผ่านค่ะ โดยรหัสทั้งสองช่องต้องตรงกันนะคะ จากนั้นติ๊กถูกหลังจากอ่านเงื่อนไขและกดสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้ากรอกเลข OTP นะคะ เมื่อได้รับข้อความแล้วพิมพ์เลข OTP ได้เลยค่ะ จากนั้นกดยืนยัน จะเข้าสู่หน้าของการสร้างโปรไฟล์นะคะ ให้เราเลือกที่เครื่องหมายบวก หลังจากนั้นจะเข้าสู่การกรอกข้อมูล ชื่อ นามสกุล อายุ น้ำหนัก ส่วนสูง เพศ ที่สำคัญเลยจะมีให้เราเลือกว่าแพ้อาหารประเภทไหนบ้างหรือเปล่า เมื่อเรียบร้อยแล้ว กดสร้างโปรไฟล์ได้เลยค่ะ จากนั้นจะแสดงหน้าข้อมูลที่เราได้บันทึกเอาไว้ เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอกับช่องลงทะเบียนชุดตรวจ โดยสามารถนำเลข ID หรือสแกน QR Code ที่หน้ากล่องตรวจได้เลยนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถเพิ่มบุคคลอื่น หรือคนในครอบครัวเข้ามาได้ ด้วยการกดเครื่องหมายบวกที่หน้าโปรไฟล์ชุดตรวจตามนี้ได้เลย จากนั้นสามารถใส่ข้อมูลได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ ให้กรอก DNA Lab ID ค่ะ ซึ่งมันจะระบุอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหน้านี้เลย เราก็ใส่ตัวเลขนี้นะคะ ลงไปในนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้ก็คือสถานะแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เราลงทะเบียนเรียบร้อย ขั้นตอนที่ 3 ก็คือขั้นตอนการเก็บตัวอย่าง DNA ค่ะ ซึ่งง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บตัวอย่างได้ด้วยตัวเองจากกระพุ้งแก้มเลยค่ะ ขั้นตอนการเก็บ DNA ง่ายๆด้วยตัวเอง 4 ขั้นตอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะคำแนะนำก่อนเก็บตัวอย่าง แนะนำว่างดน้ำและอาหารก่อนเก็บตัวอย่าง 30 นาทีเป็นอย่างน้อยค่ะ เพื่อผลตรวจที่แม่นยำนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะก็คือแกะอุปกรณ์ออกจากซองพลาสติกค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราจะใช้ก้านสำลีหรือว่าก้านสวอปนี้นะคะ ในการสวอปกระพุ้งแก้ม โดยการถูที่กระพุ้งแก้มนะคะ ข้างละ 30 วินาที หรืออย่างน้อยข้างละ 20 ครั้งค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการเก็บตัวอย่างค่ะ โดยใช้ก้านสวอปที่เราสวอปเรียบร้อยแล้ว เก็บลงไปในหลอดนี้ค่ะ และหักบริเวณตรงรอยบากที่มีอยู่บนก้านสำลีแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ก็นำหลอดที่เราเก็บตัวอย่าง DNA เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ซองค่ะ แล้วก็ใส่กล่องนะคะ แล้วส่งกลับมาให้กับเราค่ะ ด้านหลังนะคะ มีระบุไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่เพียงแค่ชื่อที่อยู่ของคุณค่ะ แล้วส่งมาหาเราเลยค่ะ ภายใน 1-2 วัน หรือภายใน 24-48 ชั่วโมงค่ะ เพื่อความสดใหม่แล้วก็คงสภาพของ DNA ให้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือรอรับผล DNA ของคุณทางเว็บไซต์ที่ลงทะเบียนค่ะ ซึ่งนะคะจะระบุ Real Time Update เลยค่ะ ว่าตอนนี้สถานะการตรวจ DNA และผล DNA ของคุณอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ 1-2 สัปดาห์เท่านั้น คุณก็จะรู้จักกับ DNA ของคุณอย่างละเอียดครบถ้วนเลยค่ะ
หลังจากที่แลบได้วิเคราะห์และตรวจ DNA ของเราเรียบร้อยแล้ว ก็จะแสดงสถานะค่ะ เราสามารถคลิกที่ดาวน์โหลดรายงานได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะได้ไฟล์ข้อมูลที่เราได้ทำการตรวจ DNA ของเราอย่างละเอียดเลยค่ะ